สวัสดีครับ อู่ชัยยศครับผม วันนี้ น้องๆกำลัง เอาล้อขึ้นเพื่อเตรียมจะไปส่งคุณลูกค้าผู้มีพระคุณนะครับ ชุดนี้เป็นล้อสำหรับใส่รถ L5018 จำนวน 5 คู่นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 7 ใบนะครับ ใบพับ หนา 6 มิลนะครับ วง 19 มิลเต็ม หน้าแปลนหนาสวยครับ ใช้ดี นอกจากใส่รุ่น 50 แล้วเนี่ยยังใส่รุ่น 47 45 ได้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ ท่านใดที่มีปัญหาเรื่องนาลมนะครับ หรือว่า เกี่ยวกับนาน้ำนะครับ ใช้ตัวนี้จะช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้ที่อู่ชัยยศนะครับ 0887964493 ยินดีรับใช้ทุกๆท่านครับ ขอบพระคุณครับ